เนื่องด้วยสถานการณ์ที่เราเราเข้าใจกันอยู่ในช่วงนี้ เพื่อลดการแพร่ระบาดของไวรัส ก็ส่งผลให้นายจ้างต้องหยุดประกอบกิจการ ตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการระบาดของโรคติดต่อนะครับทำให้นายจ้างต้องหยุดกิจการและผู้ประกันตนไม่สามารถมาทำงานได้ และก็ไม่ได้รับค่าจ้างในช่วงนี้ ผู้ประกันตนหลายคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ กรณีต่างๆ ที่จะได้รับจากกองทุนประกันสังคมเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มีหลายคนสงสัยว่ามาตรา สามสิบสาม คืออะไร ว่างงานในกรณีนี้ประกันสังคมจะจ่ายยังไง มาฟังกันในคลิปนี้ครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คืออะไร ง่ายๆเลยนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็คือลูกจ้าง ผู้ที่ทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการ หรือพนักงานเอกชนทั่วไป ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะได้รับความคุ้มครองเรื่องไหนบ้าง ตามไปอ่านรายละเอียดกันในด้านล่างนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากถ้าจะเจาะจงรายละเอียด แต่ไว้วันนี้เรามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับการว่างงานใช่ไหมครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถลงทะเบียนขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม กรณีว่างงานได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ทางสำนักงานประกันสังคม ก็ต้องได้รับเอกสารยืนยันจากนายจ้างของคุณก่อนนะครับว่าที่ทำงานของคุณนั้นมีเหตุจำเป็นที่จะต้องปิดกิจการชั่วคราว เพราะเหตุสุดวิสัยดังกล่าว จึงอาจจะส่งผลให้การส่งเงินให้ผู้ประกันตนล่าช้าได้ อันนี้คุณต้องคุยกับนายจ้างของคุณก่อนนะครับว่าได้ไปทำเรื่องไว้หรือเปล่า ถ้าทำเรื่องไว้แล้วคุณก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ และล่าสุดกระทรวงแรงงานก็ได้ออกมาตรการลดอัตราการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม เพื่อช่วยลดผลกระทบจากไวรัสโคโรนาเช่นกันนะครับ โดยรายละเอียดมีดังนี้ ปัจจุบันมนุษย์เงินเดือนหรือว่าลูกจ้าง จะถูกหักเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ซึ่งมาตรการใหม่ที่กระทรวงแรงงานจะช่วยเหลือ จะลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สำหรับนายจ้างนะครับ ปกติที่ยังส่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นเอง มีระยะเวลาช่วยเหลือเพียงแค่ สาม เดือนเองเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเดือนมีนาคม เมษายน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้น และอย่าลืมนะครับ ไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท กรณีว่างงานกันด้วยนะครับ รายละเอียดการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เป็นยังไง เอ่อ ผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกัน สำหรับวันนี้ TaokaeYAI ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ